สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องมิลันอันดาอีกแล้วนะคะ
ลันอันดา
วันนี้นะคะเรานะคะจะมาแกะของเล่นกัน ชื่อว่า Fitting Room นะคะ ก็คือแกะของเล่นบาร์บี้ห้องแต่งตัวนั่นเองนี่เลยนี่
ใช่
มางั้นถ้าเกิดพร้อมแล้วเดี๋ยวเรา
ห้องแบบนี้ เนาะ
มาแกะกันเลยดีกว่านะคะแต่ไม่แน่ใจว่าแกะยังไงไม่ต้องใช้กรรไกรหรือเปล่านะคะ
ได้ค่ะ
อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะคะ
ไปเรียกแม่กันค่ะเดี๋ยว
เบนไม่ต้องไปค่ะ
มาเรียก
แม่คะ
แกยังไงเหรอคะ
แกะยังไงเหรอคะไม่ช่วยแกะหน่อยค่ะ แม่
เดี๋ยวเราถ่ายคลิปไม่ได้แน่ๆเลย
มา
อาจจะต้องแกะอย่างนี้ก็ได้ไหม แกะยังไงใช้กรรไกรหรือเปล่าเดี๋ยวหนูไปเอาให้ก็ได้
แขนแม่ใหญ่ แขนแม่ใหญ่
คือตรงไหน ตรงไหนปากกามาวง
มันแกะยังไงเนาะเดี๋ยวนะ
ขาแม่ใหญ่
มีวิธีการแกะหรือเปล่าคะเนี่ย
ไม่มีนะคะ
เราใช้กรรไกรตัดแฝบแฝบแฝบเลย
เออ มันต้องใช้กรรไกรตัดแน่เลย
เอ้ยไปเอาให้เอาไหมฮะ
ไปเอามาเลยค่ะ
นี่แม่
โอเคค่ะเดี๋ยวมาค่ะ
นี่เห็นไหม มีที่แกะอยู่ตรงเนี้ย
เนี่ยมันต้องตัดข้างบน
เอากรรไกรคมกรรไกรไม่คมคะ
เอากรรไกรคมสิคะ
มีหรือเปล่าคะ
นี่มันดึงออกมาไม่ได้ แต่มันน่าเล่นมากเลยนะคะ
มันต้องตัดตรงนี้นะคะ
ไปไม่ถึงก็ไปไม่ถึง
ตัดตรงนี้นะคะ
ไม่เลี้ยงลูกจ๋าสึกกว่าดีรู้อยากได้
เป็น เป็นอย่างนี้นะคะ
เออเป็นอย่างนี้นะคะ อ่า
มาเรามาแกะกันเลย
มันต้องตัดข้างบนเลย
ตัดข้างล่างนะคะ
มันมี
ตัดข้างบนเลยตัดข้างบนเลยกัน
ตุ๊กตามาให้แล้วนี่
เย้มันมีตุ๊กตาด้วยนะ
แล้วก็เป็นตัวมีไม้แขวนผ้าด้วยค่ะทุกคน
ให้เราซักผ้า
แต่ไม่มีเครื่องซักผ้าจะซักยังไง
เย่ตัดเริ่มเลย ตัดแล้วทุกคน สงสัยมันจะได้เล่นก่อนนะคะเนี่ย เราเล่นก็เล่นพร้อมกันแหละอะไรเนี่ย
เราจะเล่นพร้อมกันเพราะเราจะรีวิวของ หลอด หลอด
เย้กันได้แล้วทุกคน
แต่เราต้องใช้
เอากันไกลเลยตัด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  เย
อืม้ อโลจุมอ่ะ
หมด
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะรีวิวของอีกใช่ไหม
รีวิวของอะไรพวกนี้ไม่มีคลิปแล้ว
ไม่พี่น้องไหนอันนี้นะ
ไม่เอาแล้วไม่ทำแล้ว
ซื้ออันนั้นไงอันนั้นเดิมเฮ้ยแกได้แล้ว
ใช่แกได้แล้ว
โอ้
โอ้
ย
ยออกมาเป็นแบบนี้ได้แค่นี้ไม่ ตัดจ้ะตัดตัด
นี่ไงมีที่เก็บอยู่เห็นไหม
ตัดเลยค่ะตัดตัดค่ะ ฝีมือการตัดของคุณแม่นะคะ <laughs> อันนี้เป็นแผ่นรองนะ เดี๋ยวเรามารีวิวพร้อมๆกันนะ โอ้ยแกะไม่ออก
ได้แล้ว
เย้ ได้แล้ว
น่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มันยังมีอีก
ไม่ต้องแกะแล้ว
มันต้องแกะตรงนี้ไง
นี่ข้างหน้า
อ๋อลืม
<laughs> มันนิ่มมากเลยอย่า อันนี้มันโทรศัพท์มือถือนี่นะ <laughs> อุ้ย
เฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยแกะพร้อมมิลัน แกะมา
อยากมาแล้ว
อันนี้เป็นที่รองนะมิลันนี่ที่รอง ที่รอง ทุกคนเราจะได้เล่นแล้ว
เอ๊
คือมันนิ่มมากๆเลยนะคะ
อ่ะค่ะ
เย้ มาถ้าเกิดทุกคนพร้อมแล้วเดี๋ยวเราจะใช้อันนี้ลองนะถ้าทุกคนพร้อมแล้วก็แกะเลยเย้เอาชุดเอ้ยเอาตัวเด็กผู้หญิงออกมาก่อนนะคะ
แกะนี้ เฮ้ยมาฮะ
เฮ้ยหมุนหัวได้ด้วยหมุนหัวได้ด้วย
เดี๋ยว
วางเซตได้ด้วยนะ
หมุนได้จริงเหรอ
หมุนได้ อุ้ยมันเปลี่ยนชุดได้
เฮ้ยกระโปรงนิ่มมากเลยอ่ะ
มันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันเปลี่ยนชุดได้ด้วย ดูดิ ดูนะคะเราจะเปลี่ยนชุดให้น้องกัน
เดี๋ยวเราจะไปเล่นด้วยกันนะ
ไม่ไม่ไม่มีทางไม่มีทาง
ไม่อันเนี้ยอันเนี้ยเราจะเล่นด้วยกัน
ใช่ใช่เราจะเล่นด้วยกัน <laughs> อะไรของมัน แกะชุดไม่ออกนะคะ
แกะชุดไม่ได้
โอ้เฮ้ยเฮ้ยมันแกะได้แล้วนะทุกคน โอ้มันนิ่มนะคะมันเป็นยางนะ
นี่ แกะได้แล้ว
เอ้ยไม่ต้องแกะไงอ่ะ
แกะให้ เดี๋ยวนะมันต้องเป็นอย่างนี้
เย้แกะได้แล้วนะคะแกะได้แล้วต่อไปเราใส่ชุดอะไรดีนี่มีอยู่ชุดเดียว
ใส่ชุด ใส่ชุดอัมมาฮ่าดีกว่า
เฮ้ยตรงนี้เรายังไม่ได้แกะนี่นาเนี่ยเอ้ยเดี๋ยวอ๋อมันต้องเอาแกะออกจากข้างหลังหรือเปล่าอ๋ออันนี้ต้องให้เราแกะเซตออกมานี่ โอ้ย <laughs> เรื่อง
อันนี้เป็นที่ใส่ที่ใส่อันนี้นะคะ
นี่เราต้องนี่ตรงนี้มีสกอตเทปนะคะ
ดูดิ
ต้องพันนะ
มันต้องแกะ
มีสกอตเทปเราต้องพัน นี่บอกว่าอย่าเดินตรงนั้นนะนี่ดูสิ แกะอย่างนี้เลย
เขามีสกอตเทป
แกะเลยแกะเลยเย่เย่เย่แกะเลยแกะเขาให้แกะข้างหลังหรือแกะข้างหน้าเนี่ย อ๋อแกะข้างหน้าแกะเซตหน้านะคะทุกคน อุ๊ยมันต้องใช้กรรไกรอะทำไงดี
เรียกแม่ไหม นี่ โอเค
อ๋อกรรไกรเอามาค่ะ กรรไกร อยู่นู่น
แม่เดี๋ยวเราถ่ายคลิปปื้อ
จะมาปื้ออะไร
มาแล้วค่ะ
ปื้ออะไรก็ไม่รู้นะเมื่อกี้
ใช่เมื่อกี้ปื้ออะไร
โอ้ จืดเจ้บเรเบรเบรเบร
นี่ค่ะ
นี่ชุดชุดชุด
อ๋อนี่ไง
อ่ะใช่ใช่มันเป็นเซตมาเลยนะ มิลันที่มิลันแกะไม่ได้เพราะว่ามันเป็นแบบนี้นี่มันมีสกอต นี่ได้แล้ว
นี่ไง อันนี้จะออกแล้ว
เอาเข้าไป
นี่
โหตัดยากนะทุกคน การกลายเป็นของมีคมนะคะต้องใช้อย่างระมัดระวังหรือให้ผู้ปกครองช่วยใช้นะ
ใช่ค่ะ
มิลันเนี่ยมันก็ไม่เตือนพี่เลยว่าให้พูดนะ เย้เฮ้ยได้ตู้เสื้อผ้าแล้วนี่
เย่ ให้เราทำให้ใหม่ได้ไหม
ไม่ทำมันต้องเป็นแบบนี้เอาออกมาก่อน นี่ เอาแล้วพี่ไปแกะหลุดทำไมเนี่ยเอาใหม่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 เดี๋ยวเราเอาของออกมาให้หมดกันก่อนเลยนะคะ
น่าแกะได้
อะไรนะ
แกะเซตหน้าดิจะไปแกะเซตหลังเลย
มันต้องแกะเซตหลังอะไรโอ้ย
เอาแกะมาให้เลย
แป๊บนึงแป๊บนึง
นี่หนูจะกินขนมก่อนนี่ค่ะ
อันนี้อย่าเพิ่งออกนะคะ
นี่คือเมาส์
เย้โอ้ติดมือติดมือทำไงดีติดมือแม่มาช่วยหน่อยดิวุ่นไปหมดแล้ว
ขนมออกมานะ
ทำไมอะคะ
เนี่ยตรงนี้มันติดอะค่ะพี่เอาออกยังไงเฮ้ย
มาแม่ทำให้ ลอกได้เลยเออ
นี่ได้แล้วเอ้ยมีตรงนู้น
คนเนาะมันอยู่ตรงนั้นให้ดาทำ
มาเร็วมากินกินข้างบนนะหรือข้างล่าง
เนี่ยเหรอ ข้างบน
ยังพี่ยังไม่หิว
ยังไม่หิวอยากเล่นอยู่เลย
บ่ายโมงครึ่งแล้วลูก
พี่ไม่หิวอะทำไม
ไม่เป็นไรก็พ่อไม่ตำแล้วนะ
น้องแกะเลยเหรอแกะเลยเหรอ
นี่ มือกระดิกได้ด้วย
แกะเลยไหม
แกะเลยค่ะ
พ่อตำครกเดียวนี่แหละ
ถ้าจะใส่เสื้อก็ต้องให้น้องใส่อย่างนี้นะคะ
เย้ นี่ตั้งกระเป๋ายังไงอะตั้งกระเป๋า
เรื่องไม่เป็นไรกิน
อ๋อ เราต้องเอานี้ใส่ไปในเซตตรงนี้นะคะ
สนุกแล้วนะคะ
โอ้เริ่มการแกะครั้งแรกก็วุ่นวายแล้วนะคะทุกคน ไม่รู้เล่นไปนานๆจะวุ่นวายหรือเปล่า เอากระเป๋าอยู่ตรงกลางเนี่ยทุกคนเห็นไหมนี่
อันนี้ของ อันดาเพราะหนูยังไม่ได้เลย
เราเอง เราเอง
เขาบอกให้มาอยู่ด้วยเลยได้ได้ ต้องเข้ามาในบ้านก่อนมานี่มานี่มานี่ มันน่าเล่นมากเลยเนาะ ที่จริงอะมาแบบกล่องใหญ่เซ็ตสวยมาก นี่ไงนี่
ตรงนี้เราต้องมาตกแต่งอีกทีค่ะ อุ้ยอันนี้คืออะไร อันนี้เป็นกระโปรง เป็นกระโปรงนะ เดี๋ยวเราต้องมาใส่กระโปรงก่อนเอ๊ะแม่ดูดิมีกระโปรงใส่ด้วย
ค่ะ
งั้นเดี๋ยวเรา
มันต้องแกะตรงเนี้ยค่ะ
โอ้เซตน่าเล่นมากเลยนะ
หนูกินขนมก่อนดีกว่า
เซตก็คือตั้งโชว์แบบน่าเล่นมากเลยนะคะทุกคน
เอาค่ะลันดา
คุ้มมาก คุ้มแบบเล่นยากนะคะทุกคน อุ้ย ติดติดติด
อ่ะ
อันนี้เป็นกระเป๋า อันนี้เป็นกระเป๋าอันนี้นะคะ
ปิดก่อนได้แล้ว
โอ้เอาใหม่เอาใหม่ทุกคนอันนี้มันต้องอยู่ด้านบน
นี่ค่ะ
ตอนนี้มันต้องอยู่ตรงตรงกลางหรือเปล่านะคะ ไม่แน่ใจนะ ดูของเซตดีกว่านะคะ เอ้าเฮ้ยเซตอยู่ไหนอะแม่ไปทิ้งแล้วนะคะอ๋ออยู่ด้านหลัง อันนี้คือไว้ยังไงอะ อ๋อตรงนี้ยังไม่ใช่ทุกคนตรงนี้ยังไม่ใช่ เดี๋ยวต้องเอาออกก่อนนะ เราต้องตั้งแบบนี้ เอาด้านไหนไว้ข้างหน้า เอาหัวใจอ่ะด้านนี้ เอาไม้แขวนผ้าออกมาอยู่ไหนเนี่ยอันนี้ไม้แขวนผ้าค่ะทุกคน แกะไม่ออกปัญหา
อ๋อ อันนี้วางไว้ตรงนี้
ปัญหา ปัญหาได้เกิดขึ้น
เนี่ย
อืมพ่อเอ้ยแม่ขาช่วยหน่อย พูดขึ้นมา
ระวังไว้ตรงนี้ไง
Come on Come on เอ้ยเอาไม่ออก ทำยังไงดีอ่ะเอาไม่ออกครับ แม่ขามาช่วยหน่อยค่ะ
มาทำอะไร
อันนี้อะค่ะแกะมันแกะออกไม่ได้ มันต้องใช้กรรไกร อันนี้มันแกะออกได้อยู่แล้วเดี๋ยวนะ เราต้องดูวิธีการทำตรงนี้ เราได้อันนี้มา
ไง
อ๋อ
ใช่ไหมเราต้องเอาไว้ตรง
มันติดข้างในเลยเหรอ
นี้
นี่
อ้าว
นี่
อ้าว อ๋ออันนี้เราต้องใส่ให้น้องนะคะทุกคน งั้นเดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะคะเดี๋ยวเราไปกินข้าวกันก่อน
อ่ะเดี๋ยวเรามาดูแล้ว เดี๋ยวเรามาดูว่ามันเสร็จเสร็จแล้วมันจะหน้าตาเป็นยังไงเนาะ
ใช่ค่ะ
ได้ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปทานข้าวด้วยนะ เพราะว่ามันเออกี่โมงแล้ว
เที่ยงแล้ว
ใช่แล้ว
เกินเที่ยงมาแล้ว เกินกว่าเที่ยงมาเลย
<laughs> โอเคอ่ะถ้าอย่างนั้นขอตัวไปล้างมือก่อน
ได้ไปล้างมือแล้วก็ไปพักกันก่อนไปทานข้าว
ไปกินข้าว
เนี่ยค่ะขอตัวเล็กไปอาบน้ำก่อนแฟวแฟวแฟว
เอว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 
อ้าวแล้วตัวเล็กพี่อยู่ไหนแล้วเนี่ย
นี่ค่ะ
อ้าวเอ้ยแม่